เอาละครับผม สวัสดีทุกท่านเลยครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับผม อันนี้เราอยู่ในวันสงกรานต์นะครับ วันที่ สิบสาม เมษายนครับผม เราก็จะมาหาอะไรเล่นเกรียนๆกันนะผม เป็นโป่งน้ำครับผม เรียบร้อยหนึ่งตัวครับผม เรียบร้อยกูก็แตกเลยเช่นเดียว แตกเลยครับ อันนี้โป่งน้ำครับผม ในร้านค้าก็มีขายนะครับผม โป่งน้ำ โอ้ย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 มันยิงมาเว้ย เดี๋ยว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 เรายังเรายังไม่มีทางไปเว้ย สี่สิบวิ โอ้โห เฮ้ย โอ้ยไม่โดนว่ะไอ้ห่าเอ้ย เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในด่าน Sandstorm นะครับผม อยู่ใน bomb match ครับผม เราก็จะเอาโป่งน้ำมาไล่เกรียนชาวบ้านเขาเหมือนเดิมครับผม deathmatch หายากมากเลย ทีแรกว่าจะเอาเป็น เป็น deathmatch นะ เพราะว่ามัน มันจะได้ง่ายๆเนาะ เออ เกิดปลา เกิดปลาอะไรเงี้ย อันนี้ deathmatch ไม่มีเลยครับผม แม่งมีแต่ bomb match เออ ยังไงก็ต้องขอโทษคนในห้อง bomb match ด้วยนะ <laughs> แล้วดูที่ที่หนึ่งฝั่งแดงแม่งสิบสามตายสองโคตรโหดเลยว่ะ โอ้โห โหด โหดจริงดูดิ มันยิงอยู่คนเดียวอะ ได้เอ เรียบร้อยอีกตัว เฮ้ย ทำไมกูมีลูกเดียววะ กูใส่ไอเทมมานี่หว่า ผมใส่ไอเทมเพิ่มระเบิดสองลูกมา มันมีลูกเดียววะ เฮ้ย ผมใส่สองลูกมานะ เฮ้ย ผมใส่ไอเทมมา มันมีลูกเดียววะ เฮ้ย ผมใส่ไอเทมเพิ่มสองลูกมานะ เฮ้ย ผมอุตส่าห์ ซื้อเลยนะ ต้องห้าร้อย cash เลยนะเว้ย เพื่อเพิ่มลูกเอ่อลูกระเบิดเป็นสองลูกอะ บั๊กไปไว้หาเลยลูกเดียว งงเลย สันงง อ้าว ได้เฉยเฮ้ย ออกมาแล้วก็ยิงเลยสิ เรียบร้อยครับผม คู่ครับผม มาดูมาดูมาดูช็อตนี้กัน เราวิ่งมาแล้ววิ่งแล้วปุ๊บปุ๊บเอ้ยไอ้ห่าจบเกมกูจะดูสักหน่อยว่าตอนเรา ป่าคู่เป็นไง สี่หนึ่งนะครับ เรื่องเกรียนไว้ใจผมครับ แต่ข้องใจทำไมมันเหลือลูกเดียววะ ผมผมข้องใจจริงนะแม่งแม่งเหลือลูกเดียวอะ ซื้อไอเทมเพิ่มสองลูกแม่งเหลือลูกเดียว หรือกูเสียแคสฟรีป่ะวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ไม่ทันเนาะว่าจะไอ้นี่เขาหน่อย ลองมาล่างดูบ้างครับท่านผู้ชม เห็นบนอยู่ตัวหนึ่ง หนึ่งตัวครับ ยังผมยังไม่ปานะผมไม่รู้ชัดว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ เรียบร้อยหนึ่งตัว อ๋อไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อุ้ยไม่ทัน เอช เค อ่าเป็นสองลูกแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยที่ผมเข้าออกเข้าออกหลายรอบมากเลยเนี่ย อันนี้ผมออกเข้าเกมใหม่รอบนึงนะครับผม โอ้โห เต็มหน้ากูไปสิ เยี่ยม เยี่ยม เต็มหน้าหนึ่งตัว เรียบร้อยสองตัว ข้างหลังยังมีนะข้างหลังยังมีนะ เรียบร้อยหนึ่งตัวครับผม โป่งน้ำเก็บไปสองตัวครับผม <laughs> เฮ้ย โอ้โหไม่ทันว่ะเราเสียตังค์ซื้อไอเทมมาเราก็ต้องเล่นไอเทมของเราให้คุ้มสิเนาะเออ โอ้ ยเหี้ยเต็มแน่ เรียบร้อยสิครับเต็มหน้าไปสิหืมหืมหืม เรียบร้อยไปสิครับ แรงจริงเลยโป่งน้ำเนี่ย <laughs> ของเขาดีจริง หมดละหมดละ <laughs> สองลูกหมดละ <laughs> เดี๋ยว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 ต้องรอตายเกิดใหม่ครับผม อันนี้เล่นปืนหลักของเราไปก่อนครับ เล่น เค ทู อี บี อาร์ ของเราไปก่อนแรงนะปืนนี้ไม่ใช่ไม่แรงนะครับ โอ้โห ไม่ทันว่ะ ใจคอก็จะไม่ผมควักอะไรเลยเนาะ ได้เฉยได้เฉย เอาไป เรียบร้อย เรียบร้อยสิครับ หนึ่งลูกไม่ตายก็ต้องสองลูกแต่รู้สึกเปลืองมากเลยนะ หนึ่งตัวใช้สองลูกอ่ะเออรู้สึกมันเปลืองนะ เออโดนมีดฟันไปหนึ่งทีสิครับ ผมบอกก่อนนะผม ผมไม่ได้ตั้งใจจะเอามีดฟันนะแต่ก็คือเราหยิบมาแล้วเราควักแล้วเราก็ฟันเล่นไงจังหวะฟันเล่นมันออกมาโดนพอดีเอ้ย ไม่เกี่ยวนะเขาไม่ได้โปะอุ้ยเต็มหัวอุ้ยมาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับสองตัวหนาๆครับ <laughs> เฮ้ย ได้เกรียนชาวบ้านคราวนี้ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อุ้ย ที่ผ่านมาเราเดินคนอื่นเกรียนเยอะอ่าเอาเล่นแต่ของธรรมดาเราไม่ได้เปิดของไง อืมวันนี้เราเปิดของ อ่ะใส่กระสุนก่อน ขึ้นไหมไม่ขึ้น ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเมื่อกี้ ตายแล้วเหรอ ตายว่ะ โดนอื้อหือมันชิบหาย มาแล้ว ไม่ตาย มันก็เกือบตายแล้วนี่ ก็เจอซ้ำไปสิครับ ไปบาเลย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  จับหลบกันหลบกัน ไม่ตายครับ ไอ้นี่เลือดร้อยสามสองแน่นอนถ้าโป่งน้ำนี่ถ้าเลือดไม่เยอะนะคุณตายแล้วเลือดร้อยอ่ะด้านเดียวจัด พอดีเลยนะถือว่าได้ quest อาวุธขว้างพอดีเลย เอา แตกเฉย งงๆอ่ะนึกว่าจะพ้นระเบิดแล้วนะไม่พ้นอีกเหรอ เออไม่ทัน เต็มหน้าหนึ่งตัว เรียบร้อยสิครับ เอาไป เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยสิครับ เอาไป เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยสิครับ เอาไป เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยสิครับ